เอฟ เอส ที ห้าสิบ ครับผม
เอฟเอส ที ห้าสิบ
ใช่ครับ
นะครับผม
ตัวนี้จะไปอย่างที่พูดไปข้างต้นแล้วมันคือสามารถไม่ไม่แค่ไม่ใช่แค่ยิงไม้ได้
ยิงไม้ได้
ตัวนี้จะยิงคอนกรีตได้แล้ว
ยิงคอนกรีตได้แล้วอ่าโอเค
ครับจะเป็นปืนใหญ่
เดี๋ยวพี่ขอวางก่อนขอใช้ไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะอ่า
ได้ครับพี่
อ่าโอเคนั่นแหละใช้ไม้นี้เลยเดี๋ยวยิงตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ทะลุ ตัวนี้ใช้ลูกอะไรเอ่ย
ลูก จะใช้เป็นลูก เอฟ เอสที
เอฟ ที เอฟ ที ลูกนี้เนาะ
ใช่ครับ
ลูกแบบนี้นะครับนะครับอันนี้จะเป็นตัวไซส์
สิบห้ามิล
สิบห้ามิลนะครับอ่าน้องเคดูจับหน่อยสิบห้ามิลนะครับ
ใช่ครับ
ลูกตัวลูกมันจะใหญ่ๆหนาๆนะตัวนี้เห็นไหมลูกมันจะใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ
มันจะเมื่อเทียบกับตัวอันนี้เป็นอันนี้เป็นตัว เอส ที ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอส ที นะครับเห็นไหมครับลูกมันจะหนากว่าเหมือนลูกมันหนากว่าแล้วก็เป็นคนละสีกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สังเกตว่าถ้าเป็นลูกของ เอฟ ที สีมันจะเข้มๆนะครับแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีอยู่สองขนาดคือ
อืม
ตัวตัว เอฟ เอส ที จะเป็นสีดำสามารถยิงยิงคอนกรีต
อ่าฮะ
ยิงเหล็กได้
ใช่
ครับแต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ลูกทีสำหรับยิงไม้ทีเฉยๆนะฮะ
อืม ที่เฉยๆครับ
ใช่ครับสำหรับยิงไม้
อ่าสำหรับยิงไม้ก็เลือกใช้ให้ถูกต้องเนาะอ่าเดี๋ยวเรายิงก่อน
ใช่ครับ
โอ้อยากฟังเสียงอะ <laughs> เสียงจะโหดแค่ไหนในกระบอกนี้
โหดโหดพี่
อ่ะ
ใส่ลูก
ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะ
นี่ครับอย่างที่บอกครับมันคือมันมันจะมี safety ไกปืน
อ๋อมี safety ไกปืนด้วยตัวนี้นะครับก็คือต้องกดเท่านั้นถึงจะยิงออก
ใช่ครับ ต้องกด กดก่อนกดให้ถึงเนื้องานก่อน แล้วค่อยยิง
โอ้โห
ถ้าไม่กดไม่สามารถยิงได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ปืนไม่สามารถลั่น
น้องน้องเคยิงตรงนี้ดีกว่ายิงตรงนี้ยิงตรงอ่าตรงนี้มันจะเรียบๆเนียนๆนะเดี๋ยวยิงตรงนี้
โอเค
นะครับ อ่าโอเคเห็นไหมครับหัวตะปูจมนะหัวตะปูจมแบบ
ใช่ครับ
จมมิดเลยอะเห็นไหมครับแล้วก็ คนที่งานไม้เขาจะเอาพวกขี้เลื่อยกับกาวมาปิดหัวใช่ไหมแล้วก็ขัดใหม่นะครับมันก็จะไม่เห็นหัวตะปูนะครับความยาวสูงสุดตัวนี้รองรับถึงตัวห้าสิบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ ห้าสิบมิล
ห้าสิบมิลเลยก็คือห้าเซนนั่นเองห้าเซนนะครับ
ใช่ครับ ห้าเซน อ่า
มีไกปืนด้วย
อีกอย่าง
มี safety เขาเรียก safety ไกปืนเนาะโอ้
ใช่ครับ safety แล้วก็อีกอย่างตัวปากปืนสามารถเลื่อนปรับขนาดได้ปรับให้จมมากจมน้อยปรับที่ตัวปากปืนได้
อ๋อ ปรับขนาด
ใช่ครับ
เขาเรียกปรับปากปืนให้จมมากจมน้อยได้อ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยวปรับยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสอนกันอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าปรับยังไงเนาะตัวนี้โอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถอดสายลงก่อนนะ ปืนยิ่งใหญ่ยิ่งอันตรายนะครับ
ครับอันตรายทะลุนะครับ
เห็นไหม โอเค
คิดดูว่ายิงคอนกรีตได้
ก็เราก็ไม่น่าจะรอดนะครับ
ยิงคนไม่เหลือครับผม
ก็แนะนำว่ารุ่นนี้ก็เก็บไว้ใกล้เมียได้นะครับผม
นะ ครับผม